สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นอีกมื้อนึงครับที่พิสูจน์ ทีมงานลูกๆนะครับว่าสิเป็นยังไงครับ400 กิโลครับจากอำเภอ กู่แก้วนะครับแล่นไปผุนละครับพี่น้องปากคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เช็คระยะทางเมืองแล้วกับประมาณเกือบ400 โลนะครับด้วยทีมงานของลูกพ่อผล ว่าสิเป็นยังไงครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวเข้ามาพิสูจน์กันเข้ามาเบิ่งกันครับ ตอนนี้9 โมงเช้าครับ พยายามจะเคลียร์ให้มันเสร็จแล้วครับ9 โมงเช้า นะครับผมมั่นใจว่าลูกๆเฮ็ดทันแน่นอนไปฮอดพุ่นก็สิคิดว่าประมาณ บ่าย 4 โมงแลงนะครับคิดว่าประมาณบ่าย 4 โมงแลงนะครับ คิดว่าประมาณบ่าย 4 โมงแลงก็จะฮอดนะครับเอามาเบิ่งว่า มื้อนี้สิเป็นอีกมื้อนึงครับที่พิสูจน์ความเป็นลูกพ่อผุนนะครับ มั่นใจว่า4 โมงแลงฮอดพุ่น นะครับมั่นใจว่าทันแน่นอน นะครับ ขอกำลังใจกับลูกๆครับมือแรงกับสิมีคากาแฟให้ลูกๆคือเก่า นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้กำลังใจ ครับ พร้อมแล้ว นะครับ เอาลูกเอาเร็วๆลูกเอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆนะครับ มื้อนี้กะรถกะมาเสียอายุ พันหนึ่งครับพี่น้องครับปัญหาไม่มีบารมีไม่เกิด นะครับต้องขนของทอนใส่รถอีกคันหนึ่ง นะครับเพื่อที่มันไปได้นะครับ รถคันนี้ก็ นี่ครับต้องจอดนะครับ ใส่ของบ่ได้นะครับใส่ของบ่ได้ต้องจอดนะครับแต่เลยต้องทอนรถครับพี่น้องครับทอนรถนะครับ ต้องทอนรถนะครับส่วนคันอยู่นี่ก็ต้องจอดไว้นี่ซะก่อนนะครับสร้างกำลังมาเฮ็ดนะครับเดี๋ยวมันจะไปบ่ทันครับพี่น้องเดี๋ยวมันจะไปบ่ทัน นี่คันนี้ต้องจอดนะครับคันนี้ต้องจอดไว้ นะครับให้สร้างคนมาเฮ็ดนะครับสร้างเฮ็ดแล้วค่อยแล่นน้ำคนไปที่หลังนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ ส่วนที่เหลือก็ยัดกันไปครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ ต้องบอกให้ทีมงาน ไอ้ อดสาวนะครับสู้ๆเอานะครับลูกกับผุนเฮา อ่ะโอเคครับ มั่นใจในทีมงานมือแรง พอกันครับอยู่ที่ปากคนชัย เนี่ยเรียบร้อยครับพี่น้องครับ พร้อมเดินทางอีก370 380ครับ ตีไป400 กิโลครับพี่น้องทีมงานทุกคน ซอยกันครับนี่คือลูกพ่อผุน ครับ ขอกำลังใจด้วยนะครับมื้อนี้เป็นอีกมื้อนึงครับที่ ต้องใช้คำว่า ไกล แล้วก็ไกลแล้วก็ไกล นะครับมือฮื้อแรงกลับมาอีกครับพี่น้องครับโอ้ มวนคุบนะครับสำหรับ ทีมงานเท่านะครับชีวิตต้องสู้กันต่อไปครับเลือก ที่จะมาเป็นหมอลำแล้ว รอบ
ที่ได้เสนอพร้อมเสียงเพลง ที่มาบำเรอผมขอเสนอไม่ขัดใจ แฟน ขอให้โชคดีมั่งมีมง